นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนะโมมหา
วัคซีนป้องกันโรคคิดสั้น จากสถิติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประเทศไทยมีการฆ่าตัวตายเฉลี่ยวันละ สิบ คน แม้แต่เด็กก็ฆ่าตัวตายมาแล้ว ส่วนสถิติทั่วโลก องค์การอนามัยโลกรายงานว่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีคนฆ่าตัวตายหนึ่งคนทุก สี่สิบ วินาที ดังนั้น การฆ่าตัวตายจึงเป็นเรื่องใกล้ตัว อาจเกิดกับครอบครัวใดๆได้ทุกเมื่อ ถ้าศึกษาเรื่องต่อไปนี้ให้ถี่ถ้วน ก็อาจจะนำไปใช้เป็นวัคซีนป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโรคคิดสั้น และใช้เป็นแนวทางในการสังเกต หรือปลอบใจบุคคลอื่น ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะฆ่าตัวตาย เนื่องจากทุกคนต่างก็รักชีวิต ดังนั้น โดยปกติแล้ว คนส่วนมากจะไม่ฆ่าตัวตายในทันที ข้อมูลจาก หนึ่งหกหกเจ็ด ฮอตไลน์คลายเครียด ระบุว่า สัญญาณอันตรายของผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย มีดังนี้ หนึ่ง แยกตัวไม่พูดกับใคร สอง มีคนในครอบครัวฆ่าตัวตายมาก่อน สาม เคยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้ว สี่ มีแผนฆ่าตัวตายแน่นอน โดยดูจากการแจกจ่ายของรักของหวง พูดจาฝากฝังคนข้างหลัง จัดการงานหรือทรัพย์สินให้เรียบร้อย ห้า เวลาพูดมีน้ำเสียงวิตกกังวล สีหน้าเศร้าหมอง หก ติดเหล้าหรือยาเสพติด เจ็ด ทรมานจากโรคจนต้องพึ่งยารักษาเป็นประจำ และนอนไม่หลับติดต่อกันเป็นเวลานานๆ แปด ชอบพูดเปรยว่าอยากตาย ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมาย เก้า อยู่อย่างโดดเดี่ยว ทำให้เหงา เศร้า รู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลก สิบ ประสบปัญหาชีวิต เช่น สูญเสียคนรักกระทันหัน ล้มละลาย เป็นโรคที่รักษาไม่หาย หรือว่าพิการจากอุบัติเหตุ สิบเอ็ด มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอ ที่น่าระวังคือ เมื่ออารมณ์เปลี่ยนแปลงอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ จากซึมเศร้าหรือหงุดหงิดมานาน กลับดูสบายอกสบายใจอย่างผิดหูผิดตา ช่วงนี้แสดงว่าเขารวบรวมความกล้า และตัดสินใจได้แน่นอนแล้วว่า จะฆ่าตัวตาย ถ้าผู้ใดมีสัญญาณดังกล่าวมานี้ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทควรที่จะดูแลคนผู้นั้นอย่างดี คอยอยู่เป็นเพื่อน พูดคุยอย่างใกล้ชิด พูดให้กำลังใจเพื่อให้คลายความเครียด ความเศร้า ความเหงา หรือความวิตกกังวลลง สาระที่ควรกล่าวถึงเพื่อปลอบใจหรือเตือนสติผู้ที่คิดจะฆ่าตัวตาย มีดังนี้ ในโลกนี้มีใครบ้างที่ไม่เคยผิดหวังเลย ใครเล่าจะได้สมดังใจปรารถนาทุกครั้ง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่เป็นไปตามที่เราคิด แต่เป็นไปตามที่มันจะเป็น แม้สิ่งที่เราไม่ชอบ และไม่เห็นด้วยเลย มันก็เกิดขึ้นได้ คนที่ผิดหวัง จึงมีอยู่นับล้านล้านคนทั่วโลก มิใช่มีเราเพียงผู้เดียว ความผิดหวังเป็นของธรรมดาในโลกนี้ ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่า ความสุข ไม่ได้อยู่ที่ความสมหวัง การรู้จักทำใจเมื่อผิดหวังต่างหาก เป็นความสุข การซักผ้าด้วยน้ำเน่า มีแต่จะทำให้ผ้าสกปรกมากขึ้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำฉันใด การฆ่าตัวตายไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่เป็นการเพิ่มปัญหา เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำฉันนั้น ในทางโลก ผู้คนจะดูหมิ่นหรือนินทาว่าคิดสั้นหรือสิ้นคิด ส่วนในทางธรรม เพียงแค่คิดฆ่าตัวตายก็บาปแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงการลงมือกระทำเลย การฆ่าตัวตายไม่มีประโยชน์เลย ศัตรูจะชื่นชมสมน้ำหน้า แต่ญาติมิตรจะเสียใจและอับอายขายหน้า ทำให้ลูกที่ยังเล็กต้องเป็นกำพร้าไร้ที่พึ่งพิง ทำให้พ่อแม่ที่แก่เฒ่า หูตาไม่ดี ต้องลำบากขาดคนดูแล ท่านผู้รู้กล่าวไว้ว่า ชีวิตนี้สั้นนัก ถึงไม่มีคนฆ่า ก็ต้องตายเองอยู่แล้ว จะฆ่าตัวตายทำไม แต่ความดีสิ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ เมื่อไปทำลายร่างกาย ซึ่งเป็นเครื่องมือทำความดีเสียแล้ว จะใช้อะไรทำความดีเล่า ถึงแม้ร่างกายจะพิการ แต่ถ้าจิตใจเข้มแข็งไม่ย่อท้อ ก็สามารถมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าได้ เมื่อเดือนธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โบบี้ นักเขียนชาวฝรั่งเศส วัย สี่สิบสาม ปี เกิดเส้นเลือดในสมองแตก ทำให้เป็นอัมพาตทั้งตัว เป็นใบ้ หูกึ่งหนวก ตายังมองเห็น เปลือกตาซ้ายยังกระพริบได้ และขยับศีรษะได้เล็กน้อย แต่สมองและสติสัมปชัญญะยังดี เขารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ร่างถูกมัดติดไว้กับแผ่นกระดานเอน ทุกเช้ามีผู้ชักให้ตั้งตรง แม้ร่างจะแข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้อยู่อย่างไร้ค่า และไม่คิดสั้น เขายังใช้ความเพียรและทักษะในการประพันธ์ แต่งหนังสือเล่าประสบการณ์ของเขา หนังสือนี้เป็นตัวอย่างและเป็นกำลังใจที่ดียิ่งแก่ผู้ป่วยอัมพาต และเป็นเครื่องเตือนใจแก่ผู้รักษาพยาบาล ซึ่งบางครั้งอาจหลงลืมไปว่า ร่างที่เคลื่อนไหวไม่ได้ พูดไม่ได้นั้น ยังเป็นคนอยู่ เขาจะแต่งเรื่องไว้ก่อน แล้วให้ผู้ช่วยท่องตัวอักษรเรียงตามความถี่ในการใช้ เมื่อถึงอักษรที่ต้องการ เขาจะกระพริบเปลือกตาซ้าย ซึ่งเป็นอวัยวะอย่างเดียวที่ขยับได้ อักษรที่เลือกทีละตัว ถูกผสมเป็นคำ ประโยค ย่อหน้า และบท กว่าจะสำเร็จได้ ทั้งสองต้องใช้ความเพียรอย่างมาก นับเป็นหนังสือที่เขียนยากที่สุดในโลกก็ว่าได้ หลังจากที่หนังสือวางตลาดได้สามวัน เขาก็ถึงแก่กรรม รวมแล้วเป็นอัมพาตอยู่นาน สิบห้าเดือนแม้แต่สัตว์ เช่น มด ปลวก ก็ยังรักชีวิต และไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคจนคิดฆ่าตัวตายเลย มนุษย์เรา ถ้าย่อท้อต่ออุปสรรคจนคิดฆ่าตัวตาย จะไม่อายสัตว์มันบ้างหรือ โลกนี้แปรเปลี่ยนอยู่เสมอ ในยามค่ำคืน ยิ่งดึกก็ยิ่งมืด แต่เมื่อมืดถึงที่สุดแล้ว แสงสว่างจะเริ่มปรากฏ ชีวิตคนเราก็เช่นกัน มีสุขและทุกข์สลับกันไป เมื่อทุกข์ถึงที่สุดแล้ว ความสุขจะเริ่มปรากฏ ชีวิตนี้ยังมีหวัง แม้ทุกสิ่งจะสูญสิ้นไปแล้ว แต่อนาคตยังอยู่จงทำใหม่ สร้างใหม่ ชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุด แม้จะภาคเพียรอย่างไร ชีวิตก็ไม่อาจพ้นความตายไปได้ อย่างไรก็ตาม การเดินทางบนถนนชีวิต ซึ่งเริ่มต้นที่เกิด สิ้นสุดที่ตายนี้ แม้จะถึงจุดหมายช้าไปบ้าง ก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายอะไร มีแต่ได้กำไร จึงไม่จำเป็นต้องรีบแซงคนอื่น เพื่อไปให้ถึงที่หมายโดยเร็ว เมื่อฆ่าตัวตาย จิตย่อมเศร้าหมอง เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันหวังได้ ทุคติได้แก่ที่เกิดอันชั่ว ซึ่งมากด้วยทุกข์ เช่นนรก ทุกข์ในโลกนี้ล้วนเป็นของเล็กน้อย เมื่อเทียบกับทุกข์ในนรก การฆ่าตัวตายเพื่อหนีทุกข์ จึงเป็นความหลงผิดอย่างมหันต์ ดังนั้น ถ้าผู้ใดคิดฆ่าตัวตาย เพื่อตามไปอยู่กับคนรักผู้จากไป เช่น สามี ลูก ก็เลิกคิดโง่ๆได้เลย ไม่สำเร็จแน่ ความเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่สูงค่า เพราะได้มาโดยยาก ดังอุปมาว่า แอกซึ่งมีช่องเดียว ลอยไปมาตามยถากรรม ด้วยแรงคลื่นลมในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ทุกร้อยปีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง จะโผล่ขึ้นมาสู่ผิวน้ำคราวหนึ่ง โอกาสที่เต่าตาบอดนั้น จะสอดคอเข้าไปในแอก ซึ่งมีช่องเดียว เป็นของยากฉันใด การเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นของยากฉันนั้น กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ช่างยากเย็นแสนเข็ญเช่นนี้เอง เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ทั้งยังได้พบพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นโชคดีอย่างยิ่ง สมควรที่จะใช้ชีวิตร่างกายที่ได้มาโดยยากนี้ บำเพ็ญประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นให้มากที่สุด หากฆ่าตัวตายย่อมเสียชาติเกิดและตายเปล่า เพื่อป้องกันไม่ให้ชีวิตต้องสิ้นไปอย่างไร้ค่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ทุกคนจึงควรปลูกฝังความคิดที่ถูกต้องไว้ในใจ ให้แนบแน่นและลึกลงไปถึงจิตใต้สำนึกว่า การฆ่าตน ไร้ผลดี มีแต่ร้าย เมื่อชีพวาย กลายเพศ เป็นเปรตผี หมดหนทาง สร้างสม บ่มบารมี ชีวิตที่พลีไป ไร้ราคา การคิดสั้น นั้นบาป หยาบเช้าโฉ ชะโง่แท้ ยิ่งแย่ ไม่แก้ปัญหา คนดูหมิ่น ว่าสิ้นคิด สิ้นน้ำยา ทุกชีวี มีค่า อย่าคิดสั้น